วัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะออมก็จะมาทำนายนะคะ สั้นๆนะคะ ไม่ยาวมากเนื่องจากช่วงนี้ออมต้องทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็สุขภาพก็เหมือนไม่ค่อยดีเนาะก็เลยอาจจะต้องทนดูคลิปแบบที่ประมาณนี้นะคะ แบบไม่ยาวมากแบบนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ออมยังไม่รู้นะคะว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะออมจะแล้วแต่ไพ่จะขึ้นมาเลยนะคะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินเนี่ย ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูก่อนนะคะว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน คนที่ดูคลิปนี้นะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ขอพลังงานหลักก่อนนะ อาจจะเป็นรักทางไกล คบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นความรักที่มองเห็นอนาคตร่วมกันบางอย่าง เกี่ยวข้องเรื่องงานก็ได้นะ มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ หรือว่าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่สุดนะคะ ยังไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่จะสมบูรณ์แบบหรือ perfect ขนาดนั้นค่ะ มันยังมีความบกพร่องระยะทางเป็นเหตุก็ได้ การที่คุยคุยกันคุยกันคนละภาษาเป็นเหตุก็ได้นะคะ หรือว่าเอ่อความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเกี่ยวข้องเรื่องงานอ่ะเป็นเหตุทำให้รู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้เติมเต็มขนาดนั้นนะคะ แต่คลิก รู้สึกว่าเป็นคนที่คลิกเป็นคนที่ใช่ ในบางเคสจะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อคู่แน่ๆเลย ฉันเจอเนื้อคู่แล้วแน่ๆเลย นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันมันอาจจะ เป็นอะไรกันได้แค่อย่างเก่งก็มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะ ใต้สำรับนะคะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบวกวกวนวนเวียนเวียน move on เป็นวงกลม เป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันเอ่อหลายๆเรื่องหลายๆราวนะคะ ก็เป็นไปได้นะ The Magician เนี่ย มีคนคุมเกมนะคะ ให้ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกัน นะคะ อืม ก็โดดเด่นชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอาล่ะ เรามาดูหน่อยนะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้าง นะ ความสัมพันธ์ที่คุณอยู่เนี่ย ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ พวกคุณผูกพันกันมากๆ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วนะ แต่พวกคุณอะซีกันสนิทกันนะคะ หรือว่ามันผูกพันกัน นะ ถ้าไม่ใช่ประเด็นว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้วนะ มันก็เลยนำมาสู่ความหึงหวงเป็นบางครั้งนะ บางทีไอ้ความผูกพันมากๆ การที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วอาจจะเป็นชนวนไง ทำให้มีความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงใจกัน หรือว่าอยากจะรีบร้อนรวบรัด เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้เป็นแฟนได้คบกัน บางทีก็มีเรื่องเกี่ยวกับสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเข้ามาเป็นเหตุปัจจัยให้แบบน่าหงุดหงิด นะคะ ในบางเคสเป็นม่ายมีลูกติดกันเนาะหรือว่ามีภาระอะไรร่วมกันนะคะมีหนี้สินร่วมกันเป็นม่ายมีลูกติด นะคะลงเรือลำเดียวกันฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาด้วยกันไหมนะคะ นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พอสหยุดชะงักหรือไปกันอย่างช้าๆมากๆนะคะพอสหยุดชะงักไปกันอย่างช้าๆรอจังหวะโอกาสนะคะในบางเคสก็มี one night stand กันแล้วหรือว่ามีเซ็กกันแล้วหรือว่ายังมีเซ็กกันบ้างอยู่ นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่โดดเด่นเรื่องงานก็ได้อย่างที่อมพูดไปนะ ใต้สำรับนะคะ Queen of Cups นะคะก็ มีการนิ่งสงวนท่าทีมีการยึดจับเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักหรือนานๆจะมีเซ็กกันสักครั้งหนึ่งนะคะออมมองเห็นดูแล้วมีภาระมีอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้เป็นเรื่องของครอบครัวสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะ แต่ดูแล้วเหมือนกับยังจับยึดกันไว้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับดินเขารู้สึกยังไงเขาต้องการความสม่ำเสมออะหรือเขายังรู้สึกมั่นคงกับคุณหรือยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ก็ได้นะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมีความมั่นคงนะรู้สึกว่าคุณเป็นคนสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างเสียใจ เขารู้สึกเสียใจหรือเครียดคิดมากที่ เป็นสภาวะที่ใช้อารมณ์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเขาเครียดเขาเสียใจที่เคยทำอะไรด้วยอารมณ์ออกไปเคยพูดเคยอะไรบางอย่างแล้วเสียใจในคำพูดนั้นเสียใจในการกระทำของตัวเอง นะคะหรือว่าเครียดที่ มันมีอะไรบางอย่างมันกระแทกความรู้สึกเขา นะแต่เขายังอยากดูอยู่เลยนี่ เออถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณเขา เขายังอยากรอดูความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่เลยอะ อยากที่จะรอดูการเติบโตของความสัมพันธ์ อยากจะรู้ว่าจะมั่นคงสำเร็จได้ไหมมีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ นะแล้วก็มีธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เออ ดูแล้วเนี่ย ดูอยากสมหวังกับคุณอยู่นะ รอดูสถานการณ์แต่มันห่างไกลกันหรือเปล่ามันพูดกันคนละภาษาหรือเปล่าหรือมันดันทำงานเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เขายังรู้สึก happy กับคุณอยู่ค่ะ อืม เขายังรู้สึก happy กับความสัมพันธ์นี้ยังรู้สึก happy กับคุณแต่เขาก็ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือว่ายังตั้งกำแพงบางอย่าง เช่นสถานการณ์นี้มันเป็นรักทางเลือกมันเป็นรักทางไกล มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ นะคะที่มันจำเป็นต้องใช้เหตุผล ออมว่าเขาอาจจะพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผล นะคะในบางเคสก็พยายามตั้งกำแพงตั้งดาบอยู่พอสมควรแต่ถ้าเป็นความรู้สึกนะคะออมมองว่าดูแล้วอยากจริงจังอยากดูการเติบโตของความสัมพันธ์นี้ดูดูยัง happy กับคุณอยู่ นะคะ อืมแล้วเขาจะทำยังไง ตัวเขาจะทำยังไง มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาจะทำยังไงเอามาเขาดูดูยังเป็นห่วงยังรักยังผูกพันกับคุณอยู่แต่ว่าด้วยหน้าที่ มีไพ่ชาวเมษนะคะด้วยหน้าที่ด้วยภาพลักษณ์ทางสังคมหรืออะไรทำให้เขาต้องมีอีโก้ทำให้เขาต้องนิ่งทำให้เขาต้องวางเฉย ต้องวางมาด เขาจะทำยังไงแต่ก็อาจจะยังมีการคุยอยู่นะคะคุยเรื่องเรียนคุยเรื่องงานคุยสัพเพเหระคุยอะไรกันไปแบบวางมาดนิ่งๆหน่อย นะคะบางเคสก็เกี่ยวข้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวข้องกันในองค์กรมีไพ่ชาวพฤษภขึ้นมา ก็อาจจะคุยบ้างนิ่งบ้าง เป็นที่ปรึกษาบ้างอะไรบ้างค่ะ วางตัวดูเนี่ยดูวางตัวเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งดูสงวนท่าทีนะคะ แต่จะยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะคะมีไพ่ชาวสิงห์ตรงนี้ ดูจะวกวกวนวนเวียนเวียนแหละกลับไปกลับมาแต่ว่าจะมีความนิ่งวางมาดนะคะ มีความแบบวางวางวางมาดอะเออพอสมควรเลยอะมีคุยบ้างอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะมามาหายหายก็ได้ เอาว่าความสัมพันธ์นี้มีคนมาเกี่ยวข้องเยอะแน่ๆเลย เป็นเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เขาต้องการอะไร ตัวเขาต้องการอะไรจากธาตุดิน ต้องการความรัก ต้องการความรักต้องการมิตรภาพที่ดี นะคะต้องการอยากให้คุณยอมเขาก็ได้นะอยากให้คุณรักเขาอยากให้คุณยอมเขาต้องการมิตรภาพจริงๆเขาต้องการมิตรภาพนี้ต้องการให้อะไรอะไรมันกลับ มาเหมือนเดิมแบบจริงจัง นะคะต้องการความจริงจังต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องยุติธรรมชัดเจน เขาต้องการความมั่นคงความถูกต้องยุติธรรมชัดเจน นะคะต้องการความรัก เขาต้องการความสัมพันธ์นี้แหละแต่มันต้องถูกต้องต้องยุติธรรมต้องชัดเจน เหมือนอยากให้คุณยอมเขาบางอย่าง เหมือนอยากให้คุณยอมเขาบางอย่าง เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ คนคนนี้มีข้อความอะไร เขาบอกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งเขาเคยทำอะไรบางอย่าง แบบ ไม่ทันได้คิดแน่เลยออมว่า จากไพ่นะ เนี่ยแล้วเขาก็เสียใจที่เขาต้องโกหกคุณด้วย นะคะอาจจะเป็นเรื่องคำพูดก็ได้นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเลยเขาหวังว่าเขาจะเอาคำพูดอะไรบางอย่างกลับคืนมาได้ค่ะ เขาทำอะไรบางอย่างโดยไม่คิดสักอย่างแล้วเขาเสียใจกับคำพูดนั้นนะ เพราะเขาตอนนั้นเขาดูไม่เป็นตัวตัวเองอะเนี่ยแล้วเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาด้วยค่ะชัดเลยนะ แล้วคุณก็ไปเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนในชีวิตเขาด้วยนะคะอาจจะไปสนิทกันไปโอ้ล้วงลูกลึกอะไรกันนะคะ ใต้สำรับ เขารู้เอ่อเขารู้ตัวเองดีว่าเขาทำอะไรอยู่อ่าเขาบอกว่าเขาจะเขามีสตินะคะ ว่าเขาทำอะไรอ่ะ คำแนะนำให้คุณสักใบเนาะ <laughs> แล้วคุณควรทำยังไงดี ตัวชาวธาตุดินคุณควรทำยังไงดีกับเขา ก็ผูกมิตรแบบสบายๆได้นะ แต่ถ้าความสบายใจของคุณอยู่ที่ความ move on อยู่ที่การ move on ก็ก็ move on ไปมีไพ่ชาวกลุ่ม อยู่ที่คุณนะคุณสบายใจยังไง ถ้า move on แล้วสบายใจก็ move on ไป แต่ถ้าอยากผูกมิตรกับเขาต้องสบายๆค่ะ ต้องสบายๆต้องทำยังไง รักตัวเองให้มาก อะไรอะไรถ้ามันยังไม่ได้อย่างใจยังไม่ได้อย่างหวังรักตัวเองให้มาก นี่คือคำแนะนำของคุณใบเดียวเลย หลายใบแอบเปิดหลายใบอะฝากด้วยฝากจุดเทียนนะคะ ใครอยากจุดเทียนพระราหูนะคะยี่สิบสองกันยาสองห้าหกเจ็ดจะจุดแล้ว เทียนพระราหู ปัดเคราะห์ขอโชคจากพระราหู เพราะว่าเพิ่งราหูอมจันทร์ไปเมื่อ สิบแปด กันยาไง จะจุดเทียนพระราหูยี่สิบสองกันยาหกเจ็ดนะคะ จองล่วงหน้าเท่านั้นนะ ดูไลน์ add ไลน์นะ ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเอาละวันนี้ออมก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย